เจ้าโชคนะครับ ออกจากกรงผสม มือที่สามนะครับ พ่อเฉลยเสียงใหญ่ก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับ นกมันเก่งมันหมานอยู่แล้วครับนกตัวนี้ เบิ่งนะครับ มือหนึ่งในข่ายนะครับตัวนี้ มือวางอันดับหนึ่งในค่ายนะครับ สุดยอดแล้วครับ นี่เฉลยครับเสียงไงครับ เฉลยเสียงไง นี่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ